สีขาวครับจึงเริ่มกินเบี้ยนะครับ ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินรักษาตำแหน่งไว้ สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงจึงเดินเม็ดขึ้นมา สีขาวเดินเม็ดเหมือนกัน ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ยกลางกระดาน สีขาวจึงกินตัดเข้าตัวกลาง สีแดงเอาม้าขึ้นมาจับเม็ด สีขาวใช้เรือผูก สีแดงพัฒนาโคนขึ้นมา สีขาวใช้เบี้ยกินเบี้ย สีแดงใช้เม็ดกิน สีขาวเดินเม็ด สีแดงเดินโคน สีขาวแลกเม็ดครับ สีแดงเอาโคนกินขึ้นมาเป็นโคนคู่ สีขาวจึงขยับม้า สีแดงขยับขุน สีขาวเอาม้าแลกโคน ฝั่งสีแดง เอาม้ากิน สีขาวใช้เรือกินม้า สีแดง ถอยม้ากลับ สีขาวเปลี่ยนไปเดินเบี้ยอีกฝั่ง แต่สีแดงครับยังบุกอยู่ฝั่งนี้ สีแดงเอาเรือมากดขุนเอาไว้ครับ สีขาวเดินโคน สีขาวกินเบี้ย สีแดงทิ่มเบี้ยไล่โคน สีขาวจึงเดินม้าครับผมไปค่อมเรือ สีแดงครับกินโคนนะครับ สีขาวจึงกินรุก สีแดงกิน สีขาวค่อยเดินโคน สีแดงขยับม้า สีขาวขยับขุน สีแดงครับใช้โคนเข้ามารุก สีขาวหลบ สีแดงใช้เรือรุก สีขาวหลบ สีแดงเอาม้าไล่เรือ เรือขาวไปถามต่อ สีแดงไม่แลก สีขาวจึงรุก สีแดงตีรุกครับ สีขาวปิด คราวนี้สีแดงครับกินแลก สีขาวจึงกินเบี้ย สีแดงเดินม้า สีขาวกินเบี้ย สีแดงกิน สีขาวเอาเรือกันไว้ สีแดงขยับขุน สีขาวหงาย สีแดงหลบ สีขาวได้หงายเบี้ย ฝั่งสีแดงเข้าประชิดเรือ สีขาวใช้เบี้ยหงายกินเบี้ยคว่ำสีแดง สีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้เบี้ยหงายกินโคน สีแดงขยับม้า สีแดงครับใช้ม้ากินเบี้ยคว่ำ สีขาวกิน เริ่มนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง และสีขาวปิดเกม ลูกจน